ค่อยๆเดิน เดินไปก่อน
Seal TV
ดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอะไรโอ้ ว้าว โอ้
รังอ่ะโอ้
โอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเฮ้ยมันหนีไปไหนอ๋อทางนี้เขาให้อาหารมันมันตามมาเลย
เรียกอาหารมาน่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะ เดินไปเลยน้องซอนอย่าตกน้ำนะ โดนปลาคาร์ฟกินเลยนะ
ปลาครับมันไม่กลับ
มีซอนตกน้ำไม่ได้นะตรงเนี้ย ค่อยๆเดิน อ่ะเดินไปก่อน โอ้ย โอ้ยน้องซอนดูดิบรรยากาศดีมากไปเลยเฮ้ยเลย
เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาครับตอนตอนกินข้าว
Okay.
ค่ะไปเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จับมันให้ได้
เฮ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ย พี่ซอน โอ้ทุกคนดู โอ้ยมันตอดมือมามา อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยน้องซอนจับปลา เอาอีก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 จับอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ต้องไปจับปลาครับเลย
สนุกไหมสนุกไหม อุ้ยอุ้ย
เข้าปากเลยอ่ะ
นี่มีซอนจะจับปลาคาร์ฟมากินหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าค่ะ
ฮะจับขนาดนี้นี่ ฮะ
มันจะให้มันดูดนิ้วมือเนาะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกันนี่ โอ้พี่ซีนให้มั่งแล้วนะ มาบานเลย
ร้อยเลย
ฮะ
ร้อยเลย ไม่ว่าค่าปลาทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดในบ่อเนี่ยกี่ตัว
พันตัว
นี่ความสวยอะไรดูดูรอบเด็ก
เป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว โอ้โห
ให้เดียว
เป็ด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 โอ้ยเป็ดแย่งกิน เอาเอาเอา
บอกกินเลย
เป็ดโดนดันเป็ดโดนดันไปแล้ว โอ้ ไหน จับปลา วางค่ะ เป็ดมา อันนี้เขาเรียกว่าเป็ดคอดักปากมันจะสั้นๆ เฮ้ย น่ารักจัง เฮ้ยนั่นไงเป็ดอะ
มันจิกปะ
ไม่จิกโอ้ยดูดูเป็ดโดนปลาเบียด
มันจิกปะ
ไม่จิกครับ
ลองเหรอ
มาให้ตรงนี้นี่ เนี่ยให้ตรงที่น้องซันนั่งกินข้าวนี่แหละ
Okay.
ได้ไปเลย เออ
การแย่งเลย
โยนโยนให้น้องซินน้องซันโยนให้เป็ดบ้างสิลูกซันโยนให้เป็ด
เป็ดตื่น
เออโยนไปไกลๆให้เป็ดมัน
ดูนี่นะแม่
ค่ะ
เอาเนี่ย
อุ้ย ครับ
รู้ไหมเราสามารถเรียกปลาเลยนะ
เออ
อ่าไม่กินนี่ โอ้
เอาละค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็รับประทานอาหารกันแล้วก็ได้ทำการกลับเพื่อไปเที่ยวต่อกันนะสรุปว่าที่นี่นะบรรยากาศดีมากๆถ้าหากว่าใครอยากจะมานะคะก็สามารถมาได้เลยที่ร้านป้าบุญคาเฟ่นะคะอยู่เส้นทางไปพัทยานะทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ปลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย